สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูอิ๋มนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระตัว U นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ห้าแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาผสมสระตัว U กันนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะติดตามด้วยเนาะกดกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำแรกนะคะศัพท์ศัพท์ที่ผสมกับสระตัว U นะคะอ่าคำที่หนึ่งอ่า H U T โอเค ตัว H เป็นตัวอะไรคะ โอเค ฮอนกฮูกนะคะ U อ่ะ U อ่ะ เนาะ อ่ะ T เธอ ฮอะทอ hut hut คืออะไรคะ hut ก็คือกระท่อมนั่นเองเนาะ อ่ะ ตัวที่สองเลยนะคะ C U P อ๋อ P นะ C เป็นตัวคอควายนะคะ U อ่ะ P P โอเค cup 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 คืออะไรคะ อ่า cup ก็คือถ้วยนั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวต่อไป H U G อ้าว H U G คืออะไรนะคะ H เป็นหอนกฮูกนะคะ U อ่ะ G เก ฮอะกอ hug hug คือกอดนะคะอ่า hug อีสานก็คือรักเนาะ <laughs> อันนี้ถ้า hug เนี่ยแปลว่ากอดนะคะอ่าต่อไปนะคะ B U G B เป็นตัวบอใบไม้อ่าเด็กๆต้องได้แล้วนะ U อ่ะ G G bug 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 คืออะไรแมลงปีกแข็งนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป R U G R เป็นรอเรือ U อ่ะ G G รัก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 คือพรมนะคะ พรมไม่ใช่ดอกรักนะ <laughs> พรมนะคะอ่ะต่อไป J J U R G J จจาน U R G G จักจักแปลว่าอะไรคะเหยือกนะคะโอเคจักแปลว่าเหยือกนะคะ ต่อไป M U D M มอม้า U D D mud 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 คืออะไรคะ mud mud คือโคลนนั่นเองนะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับตัว U จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสระตัว U นะคะก็เด็กๆก็ไปฝึกฝนนะคะไปพยายามฝึกฝนนะคะก็จะได้เก่งๆเนาะโอเคนะคะวันนี้ก็คงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบาย